มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะเราก็ยังเกาะติดข่าวข่าวคนบันเทิงนะคะน้องเบลค่ะอยู่ในหน้าของเว็บไซต์ของรักดาราอีกเช่นเคยค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ ค่ะ
ในเบรกนี้ค่ะมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะกับนางเอกสาวลูกครึ่งคนสวยของเราค่ะสำหรับน้องปูปรายานะลุนเบิกสวนดอกไม้ของเรานั่นเองค่ะที่ตอนนี้ต้องบอกว่านะคะสะใภ้หัวแดงนะคะกำลังมาแรงกันเลยทีเดียวนะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
on air เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นหลายคนเนี่ย
แต่เรตติ้งเนี่ยเริ่มดีมากๆเลย
ใช่ บอกว่านะคะน้องปูนะคะเล่นละครเรื่องนี้ดูน่ารักนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองมากและโดยเฉพาะพระเอกของเรื่องหนุ่มเติ้ลหล่อมาก
ค่ะ อืม หล่อขึ้นเป็นกองเลย
ใช่นะจ๊ะแต่ว่าวันนี้นอกจากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความหล่อความสวยของกันแล้วนะ ยังมีอีกหนึ่งคดีนะคะเกี่ยวเกี่ยวเนื่องนะคะแล้วก็สืบเนื่องมาจากละครเรื่องสะใภ้หัวแดงค่ะของผู้จัดนะคะทางค่ายดีด้าค่ะที่นะคะเขามีกระแสออกมาว่านะคะสาวปูเนี่ยนะคะเขาขอคว่ำบาตรกับดีด้าเคลียร์แล้วผู้ใหญ่ไม่ถือสาเดินหน้าถ่ายต่อนะคะหลายคนงงว่านะคะเอ้าเล่นละครให้ดีด้าแล้วทำไมถึงมีคดีอะไรกับดีด้านะคะเนื้อข่าวนี้เขาขยายความว่านะคะเป็นเขาบอกกลายเป็นข่าวฮอตทันทีนะหลังมีกระแสข่าวออกมาว่านางเอกสาวสุดสวยนะคะแล้วก็เซ็กซี่เนี่ยปูไปยาสวนดอกไม้เนี่ยนะคะขอประกาศคว่ำบาตรไม่ขอร่วมงานกับบริษัทดีด้านะคะวิดีโอโปรดักชั่นจำกัดที่รับผลิตละครป้อนกับทางช่องเจ็ดสีนะคะหลังจากที่สะใภ้หัวแดงเนี่ยได้
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
โดยระบุสาเหตุของการทำที่ไม่อยากจะร่วมงานกันอีกต่อไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่านะคะมาจากการที่กองถ่ายนะคะนัดสาวปูเนี่ยนะให้มาถ่ายแต่ก็คือนัดเช้า
อืม อือฮึ
ถ่ายบ่ายถ่ายแค่นั้นไม่พอค่ะแถมต้องมาถ่ายซ่อมอีกสี่ร้อยซีน
โอ้โห
สี่ร้อยซีนคุณน้อง
ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ดาราบางคนมีเวลาถึงสี่ร้อยซีนไหม
นั่นน่ะสิไม่มี
และยิ่งสาวปูเนี่ย
บางคนเนี่ยคือนัดเช้าถ่ายบ่ายเป็นบางคนหนูว่าไม่รอแล้ว
ไม่รอใช่ค่ะแล้วบอกว่าถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไม่รู้จักจบแก้แล้วแก้อีกนะคะการ take care ดูแลเขาบอกว่ายิ่งแย่ไปกว่านั้นค่ะไม่ดูแลไม่ใส่ใจนักแสดงนี่เธอนี่ปูไปยานะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่อีอีตุ่นนี่ไหนนะ <laughs> ไม่ดูแล take care เขาเลยนะจ๊ะแถมค่ะน้องบอกว่าน้องยังต้องเสียค่าน้ำมันไปถ่ายละครซ่อมนี่นะคะถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
อือหือ
ซึ่งมันมากกว่าค่าตัวที่น้องได้รับจากการเล่นละครเรื่องนี้ซะอีกนะคะ
ค่ะ
งานนี้ค่ะทางแหล่งข่าวใกล้ชิดของนะคะรักดาราเนี่ยก็ได้ติดต่อไปทางคนใกล้ชิดค่ะของนางเอกสาวคนสวยค่ะเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงนะซึ่งได้รับคำตอบนะคะของคนใกล้ชิดนะคะว่านะคะไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะนานแล้วสืบเนื่องมาตั้งแต่ละครในตอนถ่ายอยู่นะคะแต่ตอนนี้ยังถ่ายนะก็เพิ่งจะถ่ายจบไปนะคะเพราะปูปายาเนี่ยเข้าไปเคลียร์กับผู้บริหารของดีด้าก็คือบอสลอสคือพี่สยมเนี่ย
ค่ะ อืม
สังวริบุตรเรียบร้อยแล้วนะคะก็คนใกล้ชิดก็บอกแบบนี้เลยค่ะว่าอันนี้นะคะไม่ค่อยรู้เรื่องราวมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วและจบไปนานแล้วด้วยนะคะน้องก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยไปเคลียร์กับผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและใช้คำว่าขอโทษไหมอย่าใช้คำว่าขอโทษเลยนะน้องเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปแต่ต้นเนี่ยคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะก็คืออย่างที่บอกว่านัดน้องเช้า
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายบ่าย
มันเกิดจากระบบการทำงานของกองถ่ายมากกว่า
ใช่ใช่ค่ะแหล่งข่าวยังเผยต่อไปนะคะว่าละครเรื่องนี้นะยังถ่ายไม่เสร็จเพราะว่ามันมีการซ่อมไงก่อนหน้าที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียกน้องกลับมาถ่ายซ่อมอีกสี่ร้อยซีน
อืม สี่ร้อยซีน
นะคะก็มีแพลนถ่ายทำกันต่อไปนะส่วนเรื่องจะร่วมงานกับบริษัทดีด้าเนี่ยอีกหรือไม่นะนะคะทางคนใกล้ชิดบอกว่าอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับบทนะคะแล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับทางช่องด้วยว่า
อืม ค่ะ
นะทางช่องได้เห็นสมควรหรือเปล่าเพราะว่าทางบริษัทดีด้าเนี่ยนะคะผลิตละครป้อนทางช่องนะคะไม่ได้ว่าเป็นของทางช่องเองนะคะส่วนเรื่องของละครนี่ก็ยังถ่ายทำกันอยู่ต่อไปค่ะยังถ่ายไม่เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะส่วนเรื่องการร่วมงานก็อย่างที่บอกไปว่าอยู่ที่อนาคตนะคะถ้าบทดีนำเสนอมาน้องก็อาจจะเล่นให้อีกนะคะต่อข้อซักถามต่อค่ะว่าสาวปูจะมาแถลงข่าวถึงข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่นะคะคนใกล้ชิดนะคะบอกว่าอันนี้ยังไม่ได้คุยกับน้องเลยค่ะและไม่น่าจะต้องมีการแถลงข่าวอะไรทั้งสิ้นค่ะส่วนทางบริษัทดีด้านะคะนั้นมีรายงานข่าวแจ้งว่าทางนางเอกสาวได้เข้ามาขอโทษกับข่าวแล้วนะคะซึ่งทางผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องราวที่เกิดขึ้นและก็ยังคงเดินหน้าถ่ายละครเรื่องสะใภ้หัวแดงกันต่อไปนะคะก็เรียกว่าเคลียร์กันไปทั้งสองฝ่ายก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดเล็กน้อยๆนั่นเองค่ะแต่นะคะถ้าใครได้ดูละครเรื่องนี้สะใภ้หัวแดงจะบอกเลยว่านอกจากสาวปูจะสวยแล้วหนุ่มเติ้ลจะหล่อแล้วบทละครเนื้อหาเข้มข้นสนุกสนานฉากสวยมากนะยกการถ่ายทำไปถึงต่างประเทศด้วยกันนะคะอยากให้ติดตามชมกันจริงๆนะคะสำหรับสะใภ้หัวแดงแล้วก็ข่าวของน้องปูไปยาสวนดอกไม้ของเราด้วยค่ะอืม
อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวของหนุ่มไม้กับสาวออมสุชาค่ะ
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าหลังจากที่ได้ร่วมงานกันในซีรีส์ Full House ตั้งแต่ละครเอ่อซีรีส์เนี่ยยังไม่
เออ
on air ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ยลุ้นให้เป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่ยังไม่ on air เลยทีเดียวเขาเลยบอกว่าลุ้นรักไม้ออมแฟนคลับจิ้นกระจายนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะออกอีเวนท์ที่ไหนหรือว่าออกงานแพ็คคู่ที่ไหนเนี่ยนะคะบรรดาแฟนคลับเนี่ยตามมาส่งแรงเชียร์ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยรักทะลุจอกันจริง
เออ เออ ค่ะ
ๆ ค่ะ ก็มีโอกาสอ่านักข่าวผู้สื่อข่าวของเว็บไซต์รักดาราเนี่ยค่ะก็มีโอกาสได้เจอตัวสาวออมแล้วก็หนุ่มไม้ในงานงานหนึ่งต้องขออัปเดตกันเลยค่ะ
ค่ะ
ว่ามีงานแพ็คคู่เนี่ยร่วมกันเนี่ยเยอะไหมเพราะว่าถ้าเราลองย้อนกลับไปดูเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะออกงานเป็นแพ็คคู่ตลอดเลยหลังจากที่ได้ร่วมงานกันในซีรีส์
อืม ค่ะ ใช่
Full House นั่นเอง
ค่ะ
หนุ่มไม้ก็บอกเลยค่ะมีมาเรื่อยๆส่วนสาวออมก็บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆนะเล่นละครด้วยกันเนี่ยก็ทำงานด้วยกันต่อนั่นเองค่ะ
เป็นเรื่องดีๆอ่ะ ค่ะ
ส่วนแฟนคลับหลายคนเนี่ยลุ้นให้ความสัมพันธ์เนี่ยคืบหน้าก็คือรักกันนอกจอจริงๆ หนุ่มไม้บอกเลยค่ะว่าเป็นเพื่อนกันปกติ ส่วนสาวออมบอกเลยว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพอต่อข้อคำถามที่ว่า
อ่าฮะ
ต่างคนเนี่ยเรียกได้ว่า
ต่างใช่สเปคของกันและกันไหม
ต่างใช่สเปคของกันและกันไหมหนุ่มไม้บอกเลยนะคะออมน่ารักดีส่วนสาวออมเนี่ยก็พูดเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
เออ ค่ะ เออ เออ
หนุ่มไม้เนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นข้อดีที่รู้สึกว่าเฮ้ยใกล้ชิดแล้วน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้
เอ้ยเอ้ยเขาเรียกว่าหยอดหรือเปล่าเนี่ย ต่างฝ่ายต่างหยอดหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะฝ่ายสาวเป็นคนพูดเองนะ
ค่ะค่ะ
ส่วนแรงเชอ
อ่าเชียร์
แรงเชียร์เยอะแบบนี้เนี่ยมีหวั่นไหวบ้างไหมคะหนุ่มไม้บอกเลยบอกเลยค่ะว่าทำงานของเราต่อไปเดี๋ยวก็จะมีเล่นละครแล้วก็ผลงานในอนาคตที่ร่วมงานกันเนี่ยมีเรื่อยๆนั่นเองค่ะส่วนมันมีกระแสเชียร์ให้จิ้นกันแล้วก็รักกันนอกจอในทางกลับกันเนี่ยก็มี
อืม ใช่ ค่ะ เออ เขาเรียกว่าคนอืม
คนที่ไม่อยากให้คบกันอะไรประมาณนี้ค่ะหนุ่มออมสาวออมเลยบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายกระแสมันทั้งมีทั้งกระแสบวกแล้วก็กระแสลบถ้าจะคบกันจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่คนสองคนไม่ได้เกี่ยวกับแฟนคลับหรือว่าใครเลยนั่นเองค่ะแล้ว
ค่ะ อืม ใช่ใช่อ่ะส่วนหนุ่มไม้ก็บอกว่ามันมีที่บอกว่ามีทั้งกระแสบวกและกระแสลบนะคะอยากจะให้ดูนะคะ
หนุ่มไหม ใช่แล้วค่ะ
บางคนดูละครก็อิน ก็อยากจะให้จิ้น
อืม
ตัวเขาเองเขาดูเองเขายังรู้สึกเลยว่าเขาอยากจะคล้อยตามละครนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะสำหรับคู่นี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าก็มีโอกาสได้ร่วมกันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะปลายเดือนนี้เนี่ยก็เห็นบอกว่าจะไปเมืองจีนด้วยกันด้วยไปโชว์ตัวนั่นเองค่ะอ่ะติดตามกันได้นะสำหรับ
ใช่ค่ะ
Full House นะแล้วก็ผลงานชิ้นต่อไปของน้องทั้งคู่ละกัน ส่วนจะจิ้นหรือไม่จิ้นเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าจิ้นกันเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะอัพข่าวมาแน่นอน
แต่สาวออมพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าหนุ่มไม้มีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกว่าเขาน่ารักดี
เออ พี่ก็เชื่ออย่างนั้น พี่เชื่อว่าใครอยู่กับไมค์ก็ต้องรู้สึกแบบนั้นเหมือนเรานะแค่เจอกันแค่แค่แวบเดียวนะ
ค่ะ
เป็นครั้งเป็นคราว
ก็ยังรู้สึกน่ารักแล้วก็อยากจะรักด้วย
ใช่ ใช่อุ้ยเบลพูดถูกใจนะคะวันนี้ <laughs> อ่ะปิดข่าวอีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะสำหรับเว็บไซต์รักดารานะคะสำหรับข่าวของดีเจคนเก่ง
ค่ะ
สาวต้นหอมนะสกุลตลา ที่หลังจากที่อกหักรักคุดนะคะกับอดีตแฟนหนุ่มนะคะนอกวงการไปเป็นที่เรียบร้อย หลายคนก็จับจ้องนะคะว่าสาวเริงร่าคนนี้นะคะ เมื่อไหร่จะมีหนุ่มน้อยมาดามใจนะคะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะเฮ้อเสร็จแล้วก็มีหลายกระแสพูดออกมาว่าเฮ้ยมีหนุ่มในวงการมาแอบหยอดขนมจีบหนุ่มนอกมาแอบขายบ้างนะคะ
อืม
มีรูปหลุดใน ไอ จี บ้างอะไรยังไง แต่ล่าสุดค่ะ มันชัดเจนยิ่งกว่านั้นเพราะมันมีรูปจับมือไปย้อนดูได้ใน
ค่ะ
ไอ จี นะคะ
อืม
ของหนุ่มนะคะที่จับด้วยมือข้างขวาแต่สักทั้งแขน แล้วมี wristband สีนั้นไปหาดูเองว่าเป็นใครนะจ๊ะจับมือกับต้นหอมนะคะ
ใครเอ่ย ค่ะ
เสียดายพี่ไม่ได้คบไว้เนี่ยสินะอ่ะเขาบอกว่านะต้นหอมเนี่ยอึกอักค่ะคบแท็กนะคะ ขอเวลาพิสูจน์หนึ่งเดือน
อืม
เฉลยสักทีเถอะไอ้หนุ่มลายสักน่ะคือใคร
คือใครคือหนุ่มแท็กของเรานี่เอง
นะก็บอกว่ายังไงยังไงนะคะสาวต้นหอมสกุลตลาของเราเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับนะคะสักทีนะคะสำหรับรอยสักนะคะที่จูงมือกันนะสำหรับดีเจต้นหอมกับหนุ่มคาสโนวาแท็กภรัณยูเนี่ยนะคะที่มีการหยอดคำหวานผ่าน
ค่ะ
ไอ จี เยอะแยะมากมาย ล่าสุดค่ะมีโอกาสได้เจอตัวดีเจสาวต้นหอมของเรานะก็ออกมายอมรับค่ะว่านะกับหนุ่มแท็กเนี่ยสนิทที่สุดแต่ยังไม่ขอเรียกแฟน
อืม
ขอเวลาหนึ่งเดือนนะคะ นักข่าวถามต่อว่านะคะเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยหนุ่มแท็กเนี่ยเรียกว่ามาดามใจหรือเปล่านะคะสาวต้นหอมบอกว่าสารภาพเขาเนี่ยยังไม่ชัดเจนเอาไว้อีกหนึ่งเดือนค่อยมาถามกันนะคะ
ค่ะ เรียกได้ว่าไอ้ช่วงเวลาก่อนจะหนึ่งเดือนเนี่ยขอพิสูจน์กันดีกว่า
เออ พิสูจน์กันก่อนนะไอ้ที่จับมือกันอาจจะเพื่อจับมือกันได้พี่ก็จับมือแท็กออกบ่อยเออนะสนิทที่สุดหรือเปล่าตอนนี้นะคะสาวต้นหอมบอกว่าใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะหมดทุกอย่างค่ะสนิทกันคุยกันรู้ทุกอย่างเลยนะคะเรียกว่าตอนนี้ happy ไหมต้นหอมบอกว่า happy ที่มีพี่แท็กเข้ามาเป็นเพื่อนหอมเป็นคนติดแฟนคือคบกันแล้วก็จริงจังเอ๊ะติดกันไปหรือเปล่า
อื ม ยังไงเนี่ย
นะเอออะกลัวกระแสข่าวไหมเพราะว่าเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้าชู้สาวต้นหอมบอกว่านะคะคือเราก็กลัวค่ะถ้าเราได้ผู้ชายเจ้าชู้แต่เราจะรู้ไงว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้ถ้าเราไม่ลองคบเขาดูเออ
ค่ะ เออ
เอาสิเอาสินะหนุ่มจริงเจอสาวแรงเข้าไป
หนุ่มก็เรียกว่าหนุ่มเจ้าชู้เจอกับอ่าดีเจ
งานนี้ เออ พี่นะ
สาวฝีปากกล้า
อ่ารอดูแล้วกันนะว่าความรักครั้งนี้เนี่ยจะลงเอยอย่างไรนะคนจริงกับคนจังมาเจอกันนะคะรอดูกันไปอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ถามได้นะถ้าเห็นทั้งคู่ออกงานด้วยกันนั้นชัดเจนละ
ค่ะ แสดงว่าชัดเจนแล้วนะ
ชัดเจนแล้วนะเออไม่ต้องถามแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> เอาว่าวันนี้นะต้องขอขอบคุณนะสำหรับข่าวข่าวทั้งหมดนะคะจากเว็บไซต์รักดาราที่เอื้อเฟื้อข่าวแล้วก็ภาพนะดีๆให้เรานำมาเล่านะคุยข่าวคุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ค่ะแล้วก็ก่อนจากกันไปเช่นเคยค่ะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนั่นคือ บี วัน แล้วก็ซีวีค่ะที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันเช่นเคยนะคะ ฝากที่อยู่ตามไปรษณีย์บัตรด้านล่างนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเราสองคนในรายการได้ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางน้องเบล
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ